เอาคันนั้นใช่ป่ะ ที่จริงมันก็ไม่ได้เลือกใช่ป่ะเอาคันไหนก็ได้
อืมฮะ
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวรออ่านกฎระเบียบก่อนนะครับ อ่าก่อนเดี๋ยวด้านหน้านะ กฎระเบียบ
กฎระเบียบนะครับอืม
ไปตามไปพี่โยขี่เป็นเปล่า โยขี่เป็นเปล่าโย
ลุยลุย
จับกล้องทำไม
ไม่สั่นหรอกอย่าให้มันโดนตัวเราก็พออย่าเอามาค้ำใส่ตัวเรา
พี่โยได้ไหมเอาพี่โยชนพี่โยล้มไอ้พี่โยตก ตกล่อง ขี่ตามไปเลย อู้ น่ะยางแบนมาโอ้โหชน เอาเลย ไอ้กลัวคงมันพุ่งลงน้ำไง เขากลัวมันพุ่งอะ อืม ชนกันแล้ว ชนไปแล้วกว่าจะถึงสนามเขา เออ ลงอุ้ยลงอันนี้ก็ลงมาทำไม หลบทำไม ขึ้นไป
หลบรถหลบรถ
อืมขี่ไม่เป็นอ่ะ
ระวังตกคลอง
อืม เราระวังนะพี่โย ขับไม่เป็น อยู่นี่ค่ะ
น้ำก่อนนะ ลงน้ำเลยนะ
ลงเลย
ถ่ายมาถ่ายลงน้ำเลย
ถ่ายลงแล้วนี่ อ๋อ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  สปริงเกอร์เขานะ
ลงนะ
เออ เออ อย่าให้กล้องหล่นก็พอ จับเรา ไม่
นกอะไรอ่ะ
นกกระยาง ได้ ได้ไหม ซิงเลยซิงเลย ซิงเลย ซิงเลย เพื่อน เออมันไม่เห็น ยังไม่เห็น มันทำยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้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  โอ้ จะเอาขาลงนะ ห้ามเอาขาลง บิดเลยโยบิดแรงๆ บิดมาแรงๆเลย
แรง ลงแรง
เอาอีกเอาอีก ไม่ไหว เออ
เครื่อง
หนักอ่ะ ติดตามไลน์ค่ะ อู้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  เอาขาลง
รถติด
ไม่ได้ ลง
รถติด
อ้า แล้วพอแล้ว จะลง
ไปเร่งไปโย
เร่งเลยเร่งเครื่อง เออ
มันติดท้องรถเนี่ยอ๋อ
นี่จะไหวไหมเนี่ย อย่าเอาขาลงเขาไม่เอาขาลง เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินละ โอ้ โอ้ กลัวอยู่ดีแหละ กลัวแต่กลัวลง อุ้ยอย่าเขาบอกห้ามไปต้น
เลยเบรกไม่อยู่
เลย
เบรกไม่อยู่รถมันลงเนินพอดี ลงเลยเหรอ
อุ้ยแต่มันมันไอ้นี่นะมันจะติดเปล่า
ไม่ติดไม่ติดเราเคลียร์แล้ว
โอ้ ว้าวว้าวว้าว ไป
เอาไปก่อนเราจะได้ไม่ต้องค้างอยู่ในนั้นนานไง ไอ้เข้าอุโมงค์น้ำ
ไปเอาลงน้ำแล้ว ดูทางด้วย โอ้ มือนิ่มๆ เฮ้ยปิดไหนดี นิ่มๆนิ่มๆเอาเอาเอากลับ ไป อู้ อู้ เบิ้ล เดี๋ยวมันได้แล้ว
ไปเข้าไปก่อนจะได้ไม่ต้องอยู่นานไง
ไม่เอา
จะได้ผ่าไปเลย เอ้ย เฮ้ย ทำยังไง
อ๋อ ก็โดนเหมือนกัน หนูก็จะเอาไปลอง